แหมเป่าอี้เดี๋ยวนี้ทำงานเก่งกว่าคนที่อยู่ประจำอีกนะเนี่ย
<laughs> พอดีผมชอบดูแลม้าครับมันเหมือน มันเป็นเพื่อนผมยังไงอย่างนั้นเลยฮะ
เป็นเด็กดีแบบนี้เป็นลูกเจ้าของคอกม้าแถมยังไม่ถือตัวอีก สมแล้วแหละที่เป็นลูกคุณซัน งั้นพี่ไปก่อนนะ
ครับ
นี่มันกลิ่นหญ้าหรือกลิ่นขี้ม้าเนี่ย
ไม่รู้ว่าแต่ว่าแม่หนูจะอ้วกอ่ะกลิ่นมันตุยๆมัน โรงเรียนวัดเลยอ่ะโอ๊ย
ก็แม่บอกแล้วไม่ใช่หรอว่าให้ไปคอกม้าในกรุงเทพอ่ะ เนี่ยถ้าแม่ไม่อยากเจอคุณชายคนที่ดูดีมีชาติตระกูลนะไม่หมายเสียเวลาหรอก นี่ไอ้คนงานแกไปตามเจ้าของคอกม้ามาสิ ฉันจะบอกให้นะว่าฉันน่ะไม่ใช่คนลากหญ้านะที่จะไปนั่งยืนรออยู่ที่เนี่ย
เชิญคุณผู้หญิงไปนั่งตรงศาลาตรงนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปตามมาให้นะครับ
แม่คะทำไมเขาพูดเพราะจังเลยอ่ะหนูเขาจะหลงตัวเป็นคุณชาย
นี่น่าสงสารจริงๆเลยเนอะอยากเรียนแบบคุณหนูแต่งตัวดีมีชาติตระกูล ดูสินะ เสื้อผ้านี่หลุดลุ่ย รับไม่ได้รับไม่ได้
แต่การพูดดีกับการแต่งตัวดี มันก็ไม่จำเป็นที่ต้องพอมาพร้อมกันตลอดนะครับ งั้น เดี๋ยวผม ไปตามเจ้าของให้นะครับ
แม่นี่พวกคุณตีเราปะเนี่ยดำก็ดำผอมก็ผอมแถมยังเหงื่อเหม็นอีกอ่ะโอ้ยหนูไม่โอเคจริงๆอะค่ะคุณแม่ I'm not okay เลยอะ
ใจเย็นๆลูกช่างเถอะคนแรงงานชั้นลากยากก็เป็นอย่างนี้แหละอย่าไปสนใจ ไป
ปวดหัว ดีขึ้นมาหน่อย
เอ้า พ่อ
อ้าวเป่าอี้ว่าไง
เมื่อกี้ผมเห็นมีแม่ลูกคนหนึ่งเขาจะมา สมัครเรียนขี่ม้าครับ
เอาเหรอแล้วเขาอยู่ไหนอะ
ผมเห็นเขาอยู่ตรงนู้นนะครับ
โอเคเดี๋ยวพ่อจัดการเองนะ
เออแต่ว่า สองคู่นั้นเขาเหมือนจะเป็นคนแนวดูถูกอะฮะคือ เขาดูถูกผมสารพัดเลยไม่ว่าจะบอกว่าผมชอบปลอมตัวเป็นลูกเจ้าของคอกแล้วก็บอกผมเป็นลูกคนงานสกปรกชั้นต่ำ คือ
โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยว พ่อจัดการเองนะ แล้วอีกสักพักเนี่ยเดี๋ยวพ่อเรียกเราไปด้วยนะ
โอเคครับ
กลิ่น เออลูกฟังแม่นะลูกแม่ได้ยินมาจากป้ารัญญาเขาบอกว่าลูกชายเจ้าของคอกม้าที่เนี่ยรวยมากเลยนะแล้วก็หล่อระดับพระเอกซีรีส์เกาหลีเลยแหละ
ที่ว่าหล่อนี่หล่อแบบไหนอะคะหล่อแบบลูกครึ่งเกาหลีหรือว่าแบบจีน
แม่ก็ไม่รู้นะว่าจะหล่อแบบซีรีส์เกาหลีหรือฮ่องกงอ่ะแต่ที่สำคัญนะ คือเขารวยแล้วก็เรียนโรงเรียนนานาชาติพูดได้หลายภาษาด้วยล่ะ แล้วก็ยังมีแฟนนะ
แล้วเขาชื่ออะไรอะคะหน้าตาเป็นยังไง
แม่ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชื่ออะไรแต่ถ้าเรานั่งอยู่ที่นี่สักพักเนี่ยเราก็ต้องได้เจอเขา ลูก ฟังแม่นะถ้าลูกเจอเขา ลูกต้องจับเขามาเป็นแฟนให้ได้
ได้เลยค่ะแม่ หนูจะทำให้เขาชอบหนูให้ได้
หอมไหม
สวัสดีครับ
คุณเจ้าของคอกม้าใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
เมื่อสักครู่เนี้ยดิฉันขอโทษนะพอดีเผลอดุคนงานของคุณเข้าไปนิดหนึ่งค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เขาไม่ถือโทษโกรธหรอกครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นลูกชายของผมแหละครับ
ลูกชาย
ครับ เป่าอี้มานี่มา
คือ โถลูกชายเจ้าของคอกม้าจังเรียบร้อยน่ารัก นี่ลูกสาวของป้าเนี่ยก็เรียนโรงเรียนอินเตอร์เหมือนกันนะ
เออปออี้เราสอนเราขี่ม้าหน่อยได้ไหมอ่ะเราอยากเป็นเพื่อนกับเธอนะ
คุณครับ ผมขออนุญาตพูดตรงๆนะครับ
ได้ค่ะ
คนเรานี้ไม่ควรตัดสินคนอื่นนะครับที่ภายนอกครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าที่หรือว่าคราบเหงื่อนะครับเพราะสิ่งที่มีค่าที่สุดเนี่ย คือใจนะครับไม่ใช่แค่เปลือกนอก
คือดิฉันขอโทษนะคะที่ดิฉันตัดสินคนเร็วไปนิดนึง
ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมสอนให้ลูกชายของผมนะครับ เคารพคนอื่นเสมอเลย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของหรือว่าคนงานนะครับ ผมก็หวังว่าคุณเนี่ย จะคิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณอันโตอยากขี่ม้าจริงๆ ผมสอนให้ได้นะครับ แต่ถ้าแค่อยากมาตีสนิทลูกเจ้าของ ผมไม่สะดวกครับ
ความสุภาพคือกรอบของคนดี ส่วนความถ่อมตน คือพลังที่แม้ใครจะดูถูก ก็ไม่อาจทำให้ใจเราต่ำลงได้